ผมก็จะมาสอนในการดาวน์โหลด mod มันแอป mod นะครับ จะสามารถโปรทั้งท่าทาง skin ปืนแล้วก็ชุดนะครับ วันนี้ผมมีแอปนี้มาฝากนะครับ ชื่อ S K I L เว้นวรรค P O O L S นะครับ ให้ทุกคนกดไปเลยครับ ทุกคนจะเห็นอันแรกก็กดไปเลยครับ กดติดตั้ง อันนี้ผมลบแล้วลบใหม่เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ จะตัดตอนเราเสร็จเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาในตัวแอปนะครับ แล้วกดอนุญาตให้หมดเลยนะครับ เรากดตรงลูกศรนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ แล้วก็กดไปนะครับ แล้วทีนี้เราจะเห็นหน้านี้ใช่ไหมครับ ความจริงถ้าเกิดมีช่องไหนสอนผิดนะครับ เอ่อ ไม่จำเป็นก็ได้ที่จะทำตามเขาก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเลือกวันไหนก็ได้นะครับ อย่างผมจะ แล้วทุกคนกดไปคำว่าตรงนี้นะครับที่เป็นรูป A C O Z S T U M E นะครับ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเอารูปไหนก็เอาได้นะครับ ส่วนตัวผมจะเอาตัวนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไปเลยครับ กดดาวน์โหลดเสร็จแล้ว รอโฆษณาก่อนนะครับ แล้วกดสีเขียวเลยครับ แล้วอันดับสองเราไปเลือกตัวปืนนะครับ อย่างผมผมจะเลือกปืนนี้นะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยครับ ทำเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน เอานะครับ กดก็กดเหมือนเดิมนะครับ กดข้ามไปเลยครับ แล้วกดสีเขียวเหมือนเดิมครับ แล้วก็เข้าเกมนะครับ กดเข้าเกม Garena Free Fire ไปเลยนะครับ จากตอนภาพเข้าตอนเข้าเกมนะครับ ทุกคน ทุกคนเราตอนนี้เราเข้าเกมแล้วครับ ทุกคนว่าอาจจะว่าเออเราเปลี่ยนแปลงไปใช่ครับ นี่นะครับ ตอนเราลงมอสเสร็จนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนของทุกคนแบบเรียกไกลไกลๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของหมวก F อันนี้ก็จะเป็นหมวกของอเดียแหละอยู่บอดี้เจป่ะครับผมก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็น หัวขาวนะครับทุกคน นั่นก็มีนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะถามว่ามีชุด อาร์ ยู เค เปล่า ชุดแรงแดงซีซั่นสองนี่เปล่าครับ มีอย่างแน่นอนครับ นี่ครับ นี่นะครับ ทุกคนกดให้ดูเลยครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ผมจะไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวผมลืมใส่อะไรบางอย่างเปล่า นั่นสินะ ผมลืมใส่สกินปืน ไม่เป็นไรหรอกครับ วันนี้ก็ขอขอตัวกลับไป อันนี้ก่อนนะครับ ไปตัดต่อคลิปแป๊บ ก็ตอนนี้ขอกราบกลับ ขอบคุณที่ทุกคนที่มาดูกันนะครับ บ๊ายบาย ปิดคลิปเพียงแค่นี้แหละ จบ เคแมน